สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่กวินพามาดูลูกผักบุ้งนะคะ พี่กวินหว่านลูกผักบุ้งค่ะ ซื้อเมล็ดมานะคะ ผักบุ้งน้ำค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้าเขาเติบโตแล้วเนาะ แต่พี่กวินก็จะขยาย จะขยายใส่ใน อันนี้ก็คือพริกนะคะ อันนั้นขยายแล้วค่ะ อันนั้นขยายแล้วค่ะ ลูกผักบุ้ง ซื้อเมล็ดมาหว่านนะคะ นี่ก็คือหอมเล็กค่ะ หอมเล็ก ผักในกระถาง เดี๋ยวพี่กวินก็จะขยายต้นกล้าผักบุ้งนี้ใส่ในกระถางดอกไม้นะคะ แต่ต้องใส่น้ำลงก่อนนะคะ นี่ค่ะน้ำ ใส่น้ำก่อนค่ะ ให้ดินแฉะนะคะ ผักบุ้งชอบน้ำค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พี่กวินขยายแล้วนะคะ ขยายใส่ในกระถางดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ ลูกกล้าผักบุ้งนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าโตแล้วเราค่อยมาดูกันอีกนะคะ ทีนี้ก็ขยายแล้วค่ะ เอามาลงในกระถาง เตยหอมในกระถางทั้งนั้นนะคะ อีกก็ผักเป็ดน้ำ กิ่งผักบุ้งค่ะ ผักหวานนะคะ ใบมัน อันนี้โหระพาค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you terima kasih kamsia.